สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกๆท่านนะคะ พบกับจ๊ะจ๋าอีกแล้ว คนเก่าคนคนเดิมนะคะ มือนี่น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะ มือนี่น้องจ๊ะจ๋าอยู่ในโซนรถเก๋งและเอ่ออยู่ในโซนรถกระบะแล้วก็รถตู้นะคะ แต่มือนี้จะขอหยิบยกนะคะ รถตอนอ่ารถแคปนะคะ ใส่ตู้ทึบนะคะมาให้อ่าลูกค้าเบิ่งนะคะสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังของน้องจ๊ะจ๋านี่เองนะคะ ลูกค้าหลายท่านตามหาแล้วก็ request เขามาหลายนะคะ อยากได้รถไปทำมาหากิน อยากได้รถไปวิ่งร่วมกับอ่าบอกอ่าขนส่งนะคะบ่ว่าจะเป็นแฟตเคอรี่นะคะ อันนี้มือนี้จองจ๊ะจ๋ากะมารีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันแล้วนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นสีคันสีดำสภาพเดิมๆอยู่ด้านหลังน้องจ๊ะจ๋านี่เองนะคะ สภาพสวยงามทั้งคันนะคะ ราคาเปิดนะคะถึกๆนะคะ ราคาบ่ถึงห้าแสนนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะคะ จะได้เต็มลูกค้าท่านไหนอยากเอารถเพิ่มนะคะ ไปวิ่งร่วมกะ ติดต่อเข้ามาจ๊ะจ๋าได้ในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งรายละเอียดรอบคันรถค่ะ ตามมาเลยค่ะ น้องจ๊ะจ๋าสิพาลูกค้าเบิ่งนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ทั้งคันของรถ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์แมนนวลค่ะนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะอ่าสภาพบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการชนค่ะเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว อยากเป็นเจ้าของอยากมาเบิ่งรถนะคะก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สภาพรถคันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำมาแน่นอน เท่าที่ลูกค้าเห็นเลยสภาพกับสีสีสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแถมไม่ยังวิ่งเพียง นะคะ แสนอ่ะขอโทษค่ะ ไม่นะคะ วิ่งไปเพียง หกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไม่วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ กับสำหรับราคาที่ลูกค้าต้องควักจ่ายนะคะ แค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยได้รถเกรดเอนะคะพร้อมไปทำมาหากินขนเงินขนทองเข้าบ้านแบบนี้นะคะ บอกควรผ่านเลยเนาะ แล้วการมาเบิ่งในส่วนของนะคะ ที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมที่จับประตูนะคะอ่าแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าสภาพภายนอกแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้านะใครที่ต้องการเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเซลล์ของบริษัทเพชรยนต์น่ะมีหลายคนนะคะ เดี๋ยวบัทันเขานะคะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆนะ มาไวไปไวค่ะ รถที่บริษัทเพชรยนต์ขายดีนะคะ ขายดีจริงๆนะคะ อันนี้เป็นตู้ทึบนะคะ อันนี้ให้ตัวจ๋าให้ลูกค้าเบิ้งนะคะ ลูกค้าอ่าเบิ้งพร้อมๆกัน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปกับพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะบ่เป็นบ่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพรบนะคะเฮาก็ต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ เอาออกไปก็ไปวิ่งใส่งานได้เลยนะคะตั้งแต่ล้อหมุนนะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งรายละเอียดในส่วนของ อ่าภายในนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะไม่ขนาดไหนนะ สภาพภายในนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวให้ตรงตรงแสงเอ่อตรงแผงประตูนะคะ อันนี้รถยังบ่ทันเก็บรายละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าจ๋ามือที่ลูกค้ามารับรถเฮาจะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่สภาพจะเดิมกว่านี้อาจจะกริบกว่านี้นะคะ อันนี้คือสภาพนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้านะคะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานเลยนะคะ แคปเปิดได้ค่ะนะคะ สภาพแคปก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ให้ลูกค้าเบิ่งว่าแคปคันนี้นะคะ แทบจะบ่มีคนร้อยคนนังเลยนะคะ ดูจากถุงพลาสติกนะคะ ลูกค้านะ ยังบ่มีห้อยแกะห้อยหนังเลยนะคะก็จะมีแต่เจ้าของเพิ่นนะคะ ใส่งานนะคะเป็นเจ้าของเดิมใส่งานมือเดียวนะคะ แต่ก็ไม่วิ่งน้อยนะคะ ไม่วิ่งเพียง สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งในส่วนของคอนโซลอ่า ฝั่งพวงมาลัยกันค่ะ อันนี้ก็มาในส่วนของด้านแผงประตูนะคะฝั่งคนขับจะมีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้ามีปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสามร้อยเอ่อหกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ แต่พวงมาลัยยังบ่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นแบบสามก้าน อ่า อันนี้คอนโซลด้านหน้าเบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode แล้วนะคะ รถน่าใช้งานค่ะ รถสภาพน่าใช้งานนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะคะ น่าจะไปต่อบ่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยปล่อยหลุดมาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุ้มแน่นอนค่ะนะคะคุ้มที่สุดเลยนะคะ ที่ลูกค้าจิควักเงินนะคะ มาซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เอาออกไปกับไอโปคาฟี่หกสิบวันไปเลยนะคะขับไปจากหกสิบมือก่อนคอยมาจ่ายค่างวดเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องจะจ๋าพาเบิงรายละเอียดรอบคันรถแล้วเดี๋ยวมาเบิงในส่วนของ ของเครื่องกันนะคะ มาเบิงในอ่ามาเบิงในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์กะเดิมๆเท่าที่สภาพที่ลูกค้าเห็นไปพร้อมๆกันนะคะ รับประกันได้นะคะ รถคันนี้บ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ได้รถสภาพป้ายแดงนะคะ แถมราคาประหยัดนะคะ สุดคุ้มแถมบ่ต้องใส่เงินออกรถนะคะ ลูกค้าใครที่เห็นแล้ว อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ รถสภาพดีเกรด เอ นะคะ จัดดอกอ่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ต่ำสุดเลยนะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ ลูกค้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฟ้าตัดสินใจนะคะ เพราะว่ารถนะคะทึบตอนนี้ตอนนี้มีแค่คันเดียวนะคะ แคปตู้ทึบตอนนี้มีแค่คันเดียวนะคะ เป็นคันสีดำคันนี้นะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ฝากโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ๊ะจ๋าคอย standby ให้คำปรึกษาและคำแนะนำอย่างเต็มที่นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของน้องจ๊ะจ๋าไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไปค่ะลูกค้านะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะถ้ารูปภาพหรือว่าคิวอ่ารูปภาพหรือว่าอ่ามันสั้นนะคะบ่ถืกใจลูกค้าหรือว่าการรีวิวอาจจะบ่ละเอียดเพราะว่าพื้นที่มันคับแคบจักหน่อยนึงเนาะอ่าจ๊ะจ๋าก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็อยากให้ลูกค้ามาเบิ่งรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทได้เพราะว่าบริษัทเปิดทุกมื้อนะคะ มาทดลองขับกันได้เลยนะคะบ่มีปัญหาสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ขอขอโตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ